สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะคะ อยู่กับช่องเสี่ยโบ๊ทเศรษฐีเจริญทรัพย์นะคะ เติมน้ำมันเตรียมขุดบ่อกุ้งค่ะพี่น้อง โอ้เหลี่ยมตาหัวบโอ
เนี่ยว้ายงานกระลำหัวใส่หมวกกัน
บื้ย เอาเสียสู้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 
พอมานำเนาะ แต่มาเห็นหง
แผนกบริการนะคะนี่
อามข่อยบอกมันมายกขังมันก็ให้เจ้ายก
เอาไอ้อ่ำมาก่อนไหม ไปโยกอะไรทาง
อะไรก็ไอ เออ เฒ่าแก่เติมเอง ชิวๆ
ละมันค่อยสวค่อยมัน
มานบ่
ไอ้ทางนี่
ทีมงานนี้เฒ่าแก่ใจดีเด้อทุกคนเอ้ย
แก่ใจดี
เออหาไซบ่ได้ดอก
โอ้แต่ยามถือด่าเป็นจังได
<laughs> จะยังถึกด่าเป็นไหนบัดนี้
ป้อนใจเหรอครับ
<laughs> อย่าหายได้ด่าคนผู้นี้ <laughs> เออ
ว่าเฮ็ดได้อดบ่ได้
ไปยังล่ะ
นะ เดี๋ยวเห็น
ทีมงานนี้ลูกน้องด่าเฒ่าแก่เด้อพี่น้อง
มันจะถือขวางอะนะ
บ่แม่นบ่แม่นเฒ่าแก่ด่าเด้มีแต่ลูกน้องด่า
กูแล้วใครเห็นลูกพี่ขึ้น
มื้อใด
เมื่อเขามาโกงมาสร้างลงเลย
มื้อเขามาโกงหมูหรอบ่
ยวงเนี่ยเหงา
เออเอื้อยก็บ่เอื้อยก็บ่เคยเห็นเล่าศูนย์คือกันมื้อเขาว่าโกงตาสร้างหมู
กันกันกันถ้าผมอยู่คนที่เหงาเราใส่เรา เอาเขียว สุกดักไปเลยนะ
โอ้ย จานออดกำลังไปเบิ่งเงินมองสิขุดบ่อบ่
จังเลยจังเอาไม้ห้องไว้ตี บ่จะเลื่อนหรอ
มึงขับรถแล้วมึงนอนบ่ต้องข่อย
ไปไปไปโอ้ยเฒ่าแก่กับลูกน้องคือมันเงินเถอะเนาะเอาเอาเอา
ค่อยกูค่อยกู
โอ้ย
ไอ้มีค่อยเหรอวะไป
เอาเอาเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมัน
โอ้ย หาได้ขี้ควายบ่หาพี่บด
เดี๋ยวครับกำลังออกเนี่ย
เสร็จจากงานถมแล้วค่ะ ต่อไปก็สิจอบอ่าขุดบ่อกุ้งสักหน่อยค่ะก็สิย้ายไปเฮ็ดงาน อ่าลอกสระค่ะ พี่น้อง
จากว่าสิหัวหาหมองปลายยากนะ
ตอนนี้ งานค่อนข้างเยอะนะคะ มีเรื่อยๆค่ะ น้ำออกบ่อค่ะพี่น้อง เฮ็ดจากบ่อพ่อหวน
ว่าเดียวกันได้ผลหน่อยสิไม่เฮ็ด
โอ้
ย้ายสีเนี่ย ลองมันกัน
ข้างล่างเป็นหิน
ย้ายรถละ
อืม เฮาเฮาไปซื้อพันธุ์มันอยู่ไสกุ้ง
ตั้งเอา
โอ้ เพิ่นจะเลี้ยงกุ้งค่ะพี่น้อง กุ้ง กุ้งฝอยเนาะ
เอาไว้ เราไปเฮ็ดบ่ใหญ่ดอกบ่เลิกดอก
อืม
เลิกบ่ได้
กุ้งบ่มักเลิก
เฮาเลี้ยงกุ้ง
ใหญ่อยู่บ่
ไปเบิ่งอยู่นี่เลี้ยง ลูกน้องนั่น
กุ้งกล้ามกำ มันแพงบ่ฮะกุ้งซุมเนี่ย แพงบ่ เฮ็ดแบบแนวพอเพียงเลยแม่นบ่
เพราะว่าปลูกต้นไม้ว่า ตามนั้น ตามนั้นพอดีพอดี
โอ้ งานขุดคลอง อ่าแล้วก็ขุดร่องมะพร้าวตอนนี้ก็ รออยู่นะคะ
ตามนั้นพอดี
กำลังเร่งให้เต็มที่ค่ะทุกคน <laughs> งานขุดร่องมะพร้าวจะอยู่ที่โนนสังนะคะ เดี๋ยวรอเคลียร์งานแถวนี้เสร็จก่อน ค่อยสิไปค่ะพี่น้อง เราเคลียร์ทางนี้ให้แล้วก่อน มันเป็นหินไงแล้วบ่นี่
ตามนี้แหละพอดีแล้ว บอกแกหลด
แต่ขุดลึกสมันบ่
ตามนี้ บอกแกเรื่องเรื่อง
อ๋อ โอ้น้ำออกบ่ อาตะพากันมากินข้าวอยู่ กินอยู่ในเมืองคือเก่า จังน้อยก็มาว่าซั่น อ้าวโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ